สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับเอกคนบนดอยนะฮะ คลิปนี้นะครับ พามานั่งอยู่ริมแม่น้ำอีกเช่นเคยนะฮะ หาปลากันนะครับในแม่น้ำปราจีนนะฮะ ก็ ปลาแรดนะตัวเล็กๆนะ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ก็ วันนี้ใช้ชิงหลิวนะครับ ผมจะเอาชิงหลิวออกนะครับวันนี้นะปืนผมก็เอามานะเผื่อมีตัวใหญ่ๆเข้านะครับ เดี๋ยวลองตกชิงหลิวดูก่อนฮะโยนอาหารไปอ่อยๆไปแล้วนะครับเห็นไหมครับ น่าจะมีปลาเข้าบ้างนะ เราจะลองตกชิงหลิวก่อนนะฮะ ไอ้แรดเล็กนะครับเมื่อกี้ลอยๆอยู่ ไม่รู้ว่าทุกท่านเห็นว่าแต่ผมใส่แว่นนะครับผมเห็นนะครับ เนี่ยเป็นแว่นตัดแสงของผมเองนะพานเอกนะครับสนใจก็สั่งได้นะฮะคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เป็นเลนส์ออโต้นะฮะตัดแสงสะท้อนอย่างดีนะครับอย่างนี้มองไปจะขาวๆเห็นไหมครับ ถ้าใส่แว่นแล้วก็จะมองเห็นนะฮะ ซื้อมาในราคา140 บาทนะครับ ความยาว3 เมตร 20นะฮะ คันชิงหลิว ก็ ไม่ต้องไปเสียเวลาตัดไม้ไผ่เนาะ ใช้ชิงหลิวอย่างนี้ดีกว่า ไม่เล็กแล้วมั้ง เล็กหรือไม่เล็กวะ เล็กเล็กหรือไม่ เล็กหรือไม่เล็กไม่เล็กนะครับไม่เล็กนะครับโดนแล้วนะครับหนึ่งแต้มนะครับอุ้ยมาแล้วนะฮะ อะไรวะเนี่ย มาแล้วนะครับไอ้แรดนะ <laughs> ไอ้แรดกินเบ็ดเฉยเลย โดนแล้วครับหนึ่งแต้มแล้วปลาแรดนะครับ ดีแน่โดนแล้วนะครับ ใสสวยนะปลาแรดนะฮะ นี่นะครับ <laughs> แม่น้ำปราจีนนะหลิวนะครับ หนึ่งแต้มตามดูกันต่อนะฮะ มีการย้ายหมายเล็กน้อยนะครับ มาดูกันว่าจะมีตัวไหมตกในปล่อง ผมแหวกแค่ปล่องเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ปลาตื่นเนาะ ปลาใหญ่แน่นอนปลาใหญ่แน่นอนครับ ปลาใหญ่แน่นอนครับ อยู่ครับอยู่ไหมอยู่ไม่อยู่ครับอุ้ยดึงไปแล้วครับอยู่ไม่อยู่ครับ ปลาอะไรครับมาดูกันนะฮะ ยังอยู่นะครับยังอยู่นะครับอยู่นะครับ ยังไม่หลุดอุ้ย ยังอยู่นะครับ ซ้ำด้วยปืนละมั้งเนี่ยกูว่าเนี่ย เฮ้ยไปไหนแล้ววะ ยังอยู่นะครับ อุ้ยอู้ อะไรวะ อะไรวะอะไรวะเอ้ยไหนพี่เดี๋ยว โอ้ย มองไม่เห็นตัว อุ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย เห็นแรดเหรอ เดี๋ยวมองไม่เห็นตัวจะซ้ำด้วยปืนนะ เดี๋ยว มองไม่เห็นแต่จะซ้ำแล้วครับ ซ้ำด้วยปืนนะ อันนี้นะครับ มองไม่เห็นนะ เฮ้ยไปแล้ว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 เดี๋ยวอย่าเพิ่งหลุด ไหนวะ ไหนวะ เยอะอยู่ไหนวะ เดี๋ยว <laughs> ลำบากน่าดูเลยแต่มาคนเดียวด้วย เนี่ยนะ โอ้ไปแล้วโอ้ยหลุดไอ้เฮ้ยมองไม่เห็นตัว จบเลยนะมาคนเดียวนะครับ เสียงแป๊ดเดียวเลยหลุดไปเลย ซ้ำก็ซ้ำไม่ได้นะ เฮ้ย อดไป มองไม่เห็นตัวจะซ้ำซะหน่อยฮะ นี่นะครับหลุดไปแล้วนะครับ <laughs> กลับบ้านดีกว่า ขอน่าจะไอ้นี่นะครับลานะครับ นี่จริงๆด้วยนะครับ ขอเล็กไปหน่อยนะ แต่ขอลานะครับดู <laughs> รอดไปนะฮะปล่อยเข้าไปเนาะ แต่ก็เสียดายอยู่นะฮะลึกๆช่างมันครับ มาคนเดียวนะครับแบบนี้แหละนะครับไม่มีคนช่วยนะครับ ซ้ำก็ซ้ำไม่ได้นะมองไม่เห็นตัวครับเล็กๆเลยนะฮะ ไปใหญ่หลุดนะครับช่างเขาเนาะ ได้บ้างหลุดบ้างนะ ไปครับกลับกันดีกว่าครับ เอกคนบนดอยนะฮะขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แม่น้ำปราจีนนะฮะ